สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยใช่เหรอวะเนี่ย มัน คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า หัวข้อเนี้ย มันเป็นหัวข้อที่หลายคนติดกับดักชีวิตมหาศาลเลย หัวข้อที่จะพูดวันนี้ก็คือจงอย่าแคร์คนอื่น นะครับผม คือ หลายคนไม่ได้ลงมือทำตามความฝันของตัวเองหลักๆอ่ะ คุณเคยไหมเวลาเพื่อนชวนไปกินเหล้า หรือเวลาเพื่อนชวนไปเล่นเกมหรือเพื่อนชวนไปแบบคลายเครียดแล้วคุณก็จะมีคำพูดกับตัวเอง แบบว่า เดี๋ยววันนี้ขอไปมีความสุขก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันจะมาทำความฝันทีหลังนะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้นะผมบอกไว้เลยว่าคุณก็จะทำมันไปเรื่อยๆ ใครก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่ คุณจะทำมันต่อไปเรื่อยๆแน่นอนดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเริ่มทำเลยสิ่ง เวลาจงอย่าแคร์ความรู้สึกของคนอื่นบ้างแคร์ความรู้สึกของตัวเองบ้างถามตัวคุณข้างในว่าตัวคุณต้องการอย่างนี้จริงๆเหรอ คุณต้องการที่จะไปกินเหล้ากลับมาแล้วก็แบบใช้ชีวิตไปวันๆแบบว่าไปทำงานหาเงินเช้าเย็นกลับมาไปนั่งกินเหล้าไปปาร์ตี้ไปอะไรอย่างนี้ และชีวิตคุณก็ถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่าทำไมชีวิตคุณย่ำอยู่กับที่ เหตุผลหลักๆมีไม่กี่ข้อหรอกครับที่มันจะทำให้คุณเป็นแบบนั้น และนี่ก็คือข้อหนึ่งที่มันทำให้คุณเป็นแบบนั้นจริงๆถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ออกมาผมอ้างอิงจากตัวผมเหมือนกันนะฮะผมเคยเป็นครับ แต่ผมไม่ได้ไปกินเหล้าอะไรบ่อยหรอกแต่ผมจะไปแบบนั่งดูหนังบ้านเพื่อนเพราะว่าสังคมผมก็ไม่ใช่สังคมที่แบบกินเหล้าอยู่แล้วเนาะ ก็ไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนอะไรบ้างฆ่าเวลาครับจนเวลามันหมดไปวันนึงแล้วก็กลับบ้านมานอนนอนก็ดึกตื่นก็สายมีปัญหากับที่ทำงานเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยฮะ สังเกตว่าใครที่แบบว่าเราคิดว่า เฮ้ยชีวิตมันเครียดมันก็ต้องมีความสุขบ้างป่าวะจะเครียดอะไรนักหนา คุณจำไว้เลยนะครับถ้าความฝันของคุณที่มันทำแล้วมันเครียดเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว มันต้องทำด้วยมีความสุขมันต้องมีความสบายใจคุณต้องรู้สึกว่าคุณได้ทำอะไรบางอย่างเหมือนการที่ผมทำ Relax in Heart ในวันนี้ ผมบอกเลยนะ ผมไม่เครียดนะครับในการทำ Relax in Heart ทำแบบชิลๆทำแบบสบายๆครับ นะเคยได้ยินคำคำหนึ่งไหมครับสุภาษิต <coughs> จงพูดคำว่าไม่ให้มากกว่าคำว่าใช่ ผมอยากให้ทุกคนนะครับเริ่มปฏิเสธอะไรก็ตามที่ไม่จำเป็นกับชีวิตคุณภารกิจอะไรต่างๆนานาเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนวันนี้วันนู้นวันนั้นนั้น ผมแนะนำว่ามันอาจจะเจ็บปวดสำหรับคนที่ยังทำไม่ได้นะผมไม่ได้บอก <coughs> ให้ทุกคนแบบว่าทุกคนมีสิทธิ์จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเองใช่ถูกต้องครับแต่ในแบบคนสำเร็จเขาไม่มีใครทำแบบนี้แน่นอนนะครับ จริงๆผมการันตีได้เลยว่าคนสำเร็จไม่มีใครไปนั่งเที่ยวกับเพื่อนอะไรแบบ ตลอดเวลาเขาเอาเวลามาทุ่มให้กับความฝันของพวกเขาก่อน ดังนั้นผมจะพูดใน keyword ของความสำเร็จนะครับผมใครที่ไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคมาต่อเลยดีกว่า นะครับคุณต้องเริ่มที่จะปฏิเสธทุกอย่างเลยครับผม ทุกอย่างเพื่อนถามว่าเพื่อนอาจจะมองคุณเปลี่ยนไปไหมคุณต้องทำใจยอมรับเรื่องนี้ครับดีเจภูมิเคยกล่าวเอาไว้นะครับเพื่อนที่เข้าใจและรักคุณจริงๆ เขาจะเข้าใจคุณว่าคุณมาทำในสิ่งที่คุณควรจะทำ ส่วนเพื่อนบางคนที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใส่ใจกันเลยเดี๋ยวนี้ตัดแม่งเลยเพื่อนอะไรอย่างนี้คือถามว่าจำเป็นต้องตัดไหมก็จำเป็นต้องตัดนะครับถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆ ถ้าเพื่อนคนนี้เขาล้างความสำเร็จคุณไว้คุณลองถามตัวเองในอนาคตอีกทีว่าคุณจะทิ้งความฝันของคุณเพื่อเพื่อนคนนี้ไหม ถ้าเพื่อนที่รักคุณจริงๆเขาอยากเห็นภาพคุณในความสำเร็จครับ ดังนั้นน่ะจะมีคนที่ดีรอคุณอยู่อีกเยอะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากเห็นภาพความสำเร็จของคุณ เริ่มครับที่จะปฏิเสธและอย่าแคร์คนอื่นเกินไปอย่าแคร์ คุณแคร์คนอื่นมาเยอะมากแล้วในชีวิตเนี้ยคุณช่วยคนอื่นมาเยอะมากแล้วจะเป็นอะไรถ้าคุณจะปฏิเสธอะไรไปบ้างและลองทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณเอง มาคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณเองแน่นอนครับผม <coughs> ถ้าคุณทำเพื่อตัวคุณเองตัวคุณยังต้องหุ่นดีขึ้น ตัวคุณจะต้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ตัวคุณจะต้อง <coughs> ผมจะพูดยังไงอะ ต้องแบบว่ามีอะไรที่มันดีเกิดขึ้นในชีวิตคุณอะ อย่างหนึ่งเลยคุณต้องมีความสุข คือหลายคนคิดว่าการไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าการทำอยู่ใน comfort zone อะไรก็ตาม ต่างๆนานา ที่มันไม่ได้ส่งเสริมให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลยมันเป็นแค่ความสุขนะขนาดนั้นนะ มันไอของพวกนั้นอ่ะมันสร้างความสุขในขนาดนั้นเขาเรียกว่า comfort zone และมันไม่มีการเจริญเติบโตอยู่ในนั้นเลย นะครับ และนี่ก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมากันเยอะมากเลยก็คือการที่เราหลายๆคนแคร์คนอื่นมากเกินไป ผมทุกวันนี้ผมบอกตรงว่าผมปฏิเสธเพื่อนเกือบทุกคนเลยนะครับถ้าอยากคุยโทรมาคุยกับผมได้แต่ผมแทบจะไม่ไปไหนกับเพื่อนเลยคือน้อยมากจริงๆเดือนนึงเนี่ยแทบจะมีแค่วันสองวันที่แบบว่า พอจะสละให้ได้แต่ก็ไม่ทั้งวันนะแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองด้วยซ้ำ ถามว่าเหงาไหมแรกๆก็ใช้เวลาเหมือนกันครับแต่ว่าผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะตั้งใจทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองจะอ่านหนังสือจะทำ Relax in Heart จะออกกำลังกายจะอะไรก็ได้ซึ่งมันต้องใช้เวลากับตัวเองมาก แล้วคือผมรู้ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะเขาแลกครับเขาเลือกและเขาแลกคำว่าแลกนี่คือแลกทุกอย่างเพื่อมันให้มันสำเร็จให้ได้ ผมยอมแลกตรงนี้เหมือนกันแล้วผมรู้ว่ามันต้องใช้เวลาอีกนานด้วยเพื่อนคนไหนจะตัดผมผมก็ไม่ได้ซีเรียสก็ เขาก็ยังเป็นเพื่อนสำหรับในสายตาผมอยู่ดีนะเขาจะตัดผมมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาผมก็ต้องโฟกัสในคือผมไม่ได้คิดเรื่องเพื่อนเลยเอาง่ายๆทุกวันนี้ผมแทบจะไม่ได้คิดเรื่องเพื่อนเลยพวกเขายังคงเป็นเพื่อนผมเสมอ นะครับแต่ผมให้เวลากับตัวของผมเองเพราะเพื่อนคนไหนก็ไม่มีทางทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นอกจากตัวคุณ จริงไม่จริงต่อให้เพื่อนจะยืดมือมาช่วยเหลือคุณยังไงก็ตามถ้าตัวคุณปฏิเสธที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณก็ไม่มีวันสำเร็จหรอกเพราะฉะนั้นความสำเร็จมันมาจากตัวคุณ นะครับแคร์ตัวคุณเองได้แล้วนะ ลองลงมือทำลองให้เวลากับตัวเอง นั่งสมาธิคือทำอะไรก็ได้ที่แบบว่า มันมีหลายขั้นตอนที่ผมพูดไปค่อนข้างเยอะแล้วถ้าคุณคิดไม่ออกก็คือ การอยู่กับตัวเองเป็นระยะเวลานานๆมันจะทำให้คุณคิดออกผมการันตีได้เลยเรื่องนึงก็คือ ผมว่าเวลาผมจะคิดออกตอนนี้ผมเคยพูดไปแล้วว่าผมฟัง soundtrack จินตนาการคือมันก็ไม่ใช่ว่ามันคิดออกทันทีนะแต่คือ หนึ่งเลยพยายามมีความสุขกับชีวิตไว้เราก็คิดว่าเอ้ยเรามีความสุขไหมในขณะนี้เราจะต้องทำยังไงให้เรามีความสุขณขนาดปัจจุบันขนาด อยู่กับตัวเองทบทวนสิ่งต่างๆว่ามีอะไรที่เราผิดพลาดไหมมีอะไรที่เราแก้ไขมันได้ดีขึ้นไหมคิดไปคิดมาจะเกิดไอเดียทำให้คุณ ค้นพบสิ่งที่คุณชอบและสิ่งนั้นจะเป็นความฝันให้กับคุณ และคุณก็ต้องทุ่มเวลาทุกอย่างเพื่อความฝันนั้น นั่นแหละครับคือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จทำ และถ้าคุณยังแคร์คนอื่นคุณจะไม่มีวันได้ลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากทำเลยจริงๆวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ ขอให้ทุกคนเข้าใจนะฮะคือผม <coughs> ไม่ได้พูดถึงแบบว่าทุกคนจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ผมรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกคนจะมาทำแบบที่ผมพูดอ่ะไม่งั้นทุกคนบนโลกนี้ประสบความสำเร็จกันหมดแล้ว คนประสบความสำเร็จมีค่อนข้างน้อยครับ มีแค่5คนอ่ะจาก100คนมีแค่5คนจริงๆ ซึ่งมันเป็นอัตราที่มันน้อยมากๆเลย แต่ทำที่แบบทำจริงลงมือทำ5คนแล้วจะทำแบบหนักจริงๆจนประสบความสำเร็จเนี่ยเหลือแค่2คนเองนะฮะซึ่งมันน้อยลงมาอีก ผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ผมเป็น2คนนั้นจาก100คน ดังนั้น <coughs> นะครับ มันไม่อาจจะถูกใจคลิปนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูกใจคนทุกคนที่เข้ามาฟังยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแต่ที่ผมพูดนี่คือ จงอย่าแคร์คนอื่นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเติมให้นิดนึงนะฮะอันนี้คือ keyword ของมันจริงๆถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิต ครับผมโอเคครับผมยังไงก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม